สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผู้กองเป็กจะพาไปดูตลาดนัดโคกระบือเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า ไปดูทิศทางการพัฒนาและราคาควายภาคเหนือกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในตลาด ซึ่งตลาดที่นี่จะมีทุกวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ทีมงานที่พาชมตลาดในวันนี้นำทีมโดยท่านนายกสงฆ์ พี่ธนกิจเจ้าของตลาด และทีมงานคนโคบาลที่เป็นทีมหมอสัตวบาลคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่ใส่ใจและอยากพัฒนาวัวควายให้พี่น้องเกษตรกรเขตพื้นที่เชียงรายและพะเยา ได้ข้อมูลจากหลายๆท่านแล้ว สอบถามกันไปเรื่อย ได้ข้อมูลต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราคา การสร้างตลาดเนื้อเพื่อส่งออกประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ท่านนายกสงฆ์ก็ได้ให้ข้อมูลเรื่องควายในท้องถิ่น แล้วก็มีความต้องการอยากพัฒนาควายให้สูงใหญ่เพื่อสร้างมูลค่าเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังผู้กองเป็กกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้ก็พามาดูตลาดนัดโคกระบือเชียงคำนะครับ จังหวัดพะเยาครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นควายควายเนื้อครับ ซึ่งควายที่นี่จะกินจะกินกินวันต่อวัน หมายความว่าก็คือถ้าถ้าไซส์เนี้ยจะขายยากนิดนึง เพราะว่ากินวันเดียวไม่หมดครับ
อืม
ก็จะเป็นอ่าไซส์เล็ก ๆ อย่างเงี้ย
ไซส์นี้
ครับ
ไซส์นี้จะขายง่ายคือแปลว่าขายง่ายใช่ไหมอ๋อ
ใช้ไซส์นี้ขายง่ายครับ ไซส์นี้ขายง่าย สมมุติว่ามีอ่าเกษตรกรทางทางทางอีสานบ้านเราครับ อ่ามีควายไซส์เนี้ยเอามาขายทางเนี้ยก็จะได้ราคาอย่างอย่างนี้ตัวเท่าไหร่พี่หมื่นกว่า
หมื่นกว่าบาทอ๋อ
หมื่นเจ็ดพันห้าสองหมื่นตีไปสองหมื่นเนาะอืมประมาณสองหมื่น ขายจริงก็ไม่ได้ หมื่นห้าได้เปล่า ขายยาก
ราคามันเป็นไงคะผู้กอง
ทีนี้ ราคาก็
ตอนนี้
ราคาก็จะเป็นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาเนื้อครับ ราคาเนื้อ เพราะว่าโซนทางนี้จะบริโภคเนื้อควายเป็นหลักครับ บริโภคเนื้อควายเป็นหลัก ทีเนี้ยอย่างอย่างควายแม่พันธุ์ก็จะเป็นไซส์เดี๋ยวผมพาไปดูควายแม่พันธุ์ประมาณไซส์นี้ ซึ่งซึ่งจะเล็กๆนะครับ ซึ่งจะเตี้ยๆแต่ว่าอ่าง ครับ มันจะจะไม่ ไม่โตเท่าเท่าควายอีสานที่ดูก็น่าจะตัวนี้โตสุด
ค่ะ
ควาย ควายแม่พันธุ์ครับส่วนราคาก็อยู่ที่หลักหมื่น หมื่นกว่าๆสองหมื่น ซึ่งอ่าเป็นควายที่ยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่ ทีนี้สำหรับอ่าโซนที่เนี่ยทางทาง ทางเกษตรกรหรือว่าหมอผสมทาง พะเยาครับก็ตอนนี้คือทางเหนือเนี่ยก็จะกำลังจะพัฒนา
ค่ะ
พัฒนาควายให้ให้ใหญ่เท่ากับภูมิภาคอื่น
ใช่ครับ
ให้ให้ใหญ่เท่ากับภูมิภาคอื่น
กำลังตื่นตัวเลยนะคะกำลัง
ใช่ครับกำลัง
กำลังผสมเทียมกันกำลัง
โดย โดยอ่า
เป็นเรื่องใหม่สำหรับ
พัฒนา
ครับ
ภาคเหนือ
ค่ะ
เพราะว่า
โดยในเขตเชียงคำเนี่ยจะมีทีมอ่า
คนโคบาล
คนโคบาล
ทีมคนโคบาล
ครับซึ่งคอยดูคอยดูแลให้เกษตรกรอยู่ครับ
ม
ที่ทางไหนมั้งคะ
ี ผสมเทียม
ค่ะ
รักษาผ่าตัด
อาตัด
ค่ะ
ทั้งมีทั้งทีมสัตวแพทย์และทีมสัตว์บาล
ทีมสายแพทย์และทีมสัตว์
เข้าดูแล
ค่ะ
จะเน้นเป็นเชียงรายพะเยา
เชียงรายพะเยา
เป็นหลักครับ
เป็นหลักครับ
เพราะว่าเชียงใหม่นี่เขาเขาเขาก็จะมีมีทีมของเขาซึ่งเป็นทีมทีมทีมเดียวกัน
มีทีม
อ่าทีมเดียวกันอ๋อจะจะแบ่งแบ่งส่วน
อ๋อค่ะ
แบ่งโซน
ส่วนกัน
ทางเรานี่ก็เป็นโซน
กันดูแล
ครับ
พะเยาเชียงราย
ถ้าถ้าใครยังไม่รู้จักทีมเนี้ยให้ติดต่อได้ที่เบอร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปในเพจเลยครับเพจคนโคบาล
เพจคนโคบาล
โอเค
คนโคบาลฟาร์ม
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 คนโคบาลฟาร์ม ดูแลให้ทุกอย่างจบ
ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้
ปรึกษาได้
<laughs> ปรึกษาได้
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทางทางเหนือเนี่ยงานงานประกวด
งานประกวด
งานประกวดไม่มี
งานประกวดมีน้อยอ๋ออ๋อ
เหมือนทางอีสานใช่ครับ ถ้า
เชียงรายนี่น่าจะเป็นงานแรกแล้วมั้งครับที่ประกวดควาย
งานแรก
น่านน่าน
น่านน่าน
น่าน
เมื่อกี้มี
น่านนี่มาก่อนละ
น่านปีที่แล้ว
น่าน
อ่า
เชียงใหม่ก็มีรอบหนึ่ง
เชียงใหม่มีมาแล้ว
เออ นี่เชียงราย โซนเนี้ยเชียงรายเนี่ยครั้งแรกเลย
อ่าใช่
ใช่
น่ามาเหมือนกันนะ
ก็
ช้างอุดรจะมาไหมคะ
มามา
เดี๋ยวนี้ปรึกษากับทีมนี้ก่อนว่าเราจะเอาควายมาพักที่ไหนเพราะต้องมามาก่อนหลายวัน
ต้องมาอย่างต่ำหนึ่งอาทิตย์
มีที่พัก
มีที่พักให้ครับ
พัก
ครับ
ค่ะ
หญ้าให้
ครับอาจจะมามาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตะเวนโชว์ตัวให้ให้เกษตรกรทางนี้ได้เห็นว่า ควายใหญ่มันเป็นยังไง
ใช
ใช่
่
ให้มีการตื่นตัวแล้วก็เริ่มพัฒนาครับ
ใช่ครับ
ยิ่งมีงานประกวดอะผมผมว่าช่วยช่วยได้เยอะงานประกวด
ให้ ครับ
อย่างอย่างน้อยเราใส่ใส่พันธุกรรมยักษ์ไปเนี่ยอย่างอย่างเราขายไม่ได้
เพราะว่า
ไม่ได้ราคาที่เป็นควายประกวดอย่างเงี้ยเราเราขายเนื้อมันก็ได้เยอะกว่าเดิมเพราะว่ารูปร่าง
ครับ
มันใหญ่ขึ้น
เปอร์เซ็นต์ซากตัวของเขาดีขึ้น
ครับ
อืม
อัตราแลกเนื้อ
ใช่อัตราเรียกเนื้อเขาดีขึ้น
อะไรนี้ก็ดี
พัฒนายังไงมันก็ดีขึ้นครับ
ก็คือจริงๆเนี่ยเกษตรกรกลุ่มเนี่ย ไปเห็นควายในสนามประกวดแล้ว ก็เลยก็เลยเห็นแนวทางแล้วว่าเราจะพัฒนายังไงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เห็นเพราะว่าไม่มีไม่มีสนามประกวดที่นี่ครับ
ใช่
อืม
ดูควายเสร็จแล้วก็มาตั้งวงเสวนากันนิดหน่อยค่ะ ได้คุยความต้องการของพี่น้องผู้เลี้ยงควายในพื้นที่ และได้เห็นทีมหมอที่เข้มแข็งที่อยากใช้ความรู้ที่มีช่วยพัฒนาให้คนเลี้ยงวัวควายสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น โดยใช้ควายท้องถิ่นนั่นแหละค่ะนำมาพัฒนาต่อยอด ใช้การผสมเทียมเอา มีการแนะนำการสังเกตสัตว์ การดูแลระบบสืบพันธุ์ และการรักษาอาการป่วยต่างๆ น่าชื่นใจจริงๆค่ะ แบบนี้ต้องหาเวลาไปบ่อยๆซะแล้ว เพราะเชียงคำไม่ธรรมดาเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ เก็บตกท้ายคลิปค่ะ มาพบกันในห้อยที่อายุน้อยที่สุดในวันนี้กันค่ะ
เราต้องถามก่อนว่าอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อโค้ดครับ
ชื่อโค้ด
เสี่ยโค้ดเสี่ยโค้ด
ชื่อโค้ดวันวันวันนี้วันนี้หาหาตังค์ได้กี่บาท
วันนี้ วันนี้ยังไม่ได้ครับ วันนี้มาซื้อครับ เดี๋ยวเอาไปที่บ้านครับ ไปขายที่บ้านครับ
มาซื้อ รายได้ดีไหมขายวัวควาย
ดีครับ
ตกเดือนเท่าไหร่กี่หมื่น
มันได้เยอะ มันได้ประมาณหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะครับ
หมื่นทั้งหมื่นเด็กอายุสิบเจ็ดปี
อืม หาเงิน
สร้าง
นู่น
ได้
รายได้
เพื่อนเพื่อนผมนู่นนะครับ เพื่อนผมนั่น
อ่า
อันนั้นมันหกล้อนั่นน่ะ
ครับสร้างรายได้จากการซื้อขายวัวควายเนี่ยได้เดือนละสองหมื่น
ตลาดเขาชอบวัวสวยงาม วัวแบบว่าไม่ต้องใหญ่นะ เอาแต่เป็นแม่สาวรุ่น เป็นรุ่นรุ่น ถ้าเป็นควายก็ควายตัวผู้เอาไว้ลงเขียง
ประมาณนี้ไหม
อ๋อ
อันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่ไป
ตอนนี้เขียงเขาฆ่าไม่หมด
อ๋อ
อ๋อ
ลงลงเขียงก็คือนี่นี่นี่รุ่นรุ่นรุ่นนี้อ๋อรุ่นนี้
ต้องต้องเล็กๆแบบนี้นี่นี่นี่แบบนี้เล็กๆแบบนี้
ไหนรุ่นนี้เหรอ
ครับ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องโค้ด พบกันได้ที่ตลาดนัดเชียงคำพะเยานะคะ